สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คุณ พบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องค่ะ พบพอกันในวันที่สิบเมษายนหกแปดจ้า จ่อสงกรานต์แล้วเด้อค่ะหลายผู้หลายคนก็เดินทางกลับบ้านกะ เดินทางให้ระมัดระวังจ้าดูแลกะของเด้อพี่น้องค่ะพัก เมื่อยกะพักก่อนจ้ะขับรถมาทางไกลเนาะ มื้อนี้สาวบ้านนาได้เดินทางมาทำบุญเนาะค่ะทั้งวัดทั้งร้อยเอ็ดพี่ละกะอนุโมทนาบุญเอาน้ำเด้อ เอฟ ซี จ้า ค่ะให้ได้น้ำกันสู่หูสู่คุณเห็นนกเพิ่นงามก็เลยทายมาฝากมาตอนงามงามค่ะนกเบิ่งเนี่ย พื้หางงามคักก็เลยทายมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องน้ำจ้า อนุโมทนาบุญเอาจ้าไป สามสี่ วัดนี่ล่ะประมาณนี้ก็จำชื่อวัดบ่ได้ค่ะ จ้ะแต่ก็ได้ไปเฮ็ดบุญร่วม หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ค่ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะคะทั้งลุงทรงเนาะค่ะเพิ่นได้ ส่งคลิปวิดีโอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะที่ เอฟ ซี แฟนช่องรวมถึงสาวบ้านนาเนี่ยนะได้ร่วมบุญงานบวชทั้งลูกชายเพิ่น เพิ่นก็เลยเนาะค่ะฝากคลิปเสียงแล้วก็เอาตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอน เป็นตัวเลขนะคะเลขพระบวชใหม่ที่เขียนให้ก่อนออกจากโบสถ์ ค่ะแล้วก็จะย้ำตัวเลขเนาะค่ะที่เพิ่นให้ อ่า งวดสูตรหวยคำนวณตั้งแต่ต่องวดล่ะสิย้ำในคลิปนี้ให้พร้อมค่ะแม่น เอฟ ซี แฟนช่องอ่าผู้ลางคนบ่เห็นเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อค่ะว่าเพิ่นฝากคลิปเสียงตัวใดมาเว้ามาฝากมาตอนจากลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน งวดบางหันกับเขาสามหกตรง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 ๆพี่น้องจ้าแต่บ่มีดวงน้ำเพิ่นดอกค่ะสามหกมันบ่งามเลยบ่ซื้อพี่น้องค่ะ กะนั่นล่ะค่ะตามสุขตามดวงเนาะบ่มีดวงก็บ่เป็นหยังสู่ต่อจ้ะเอาไปเบิ่งไปฟังคลิปเสียงจากลุงทรงว่าส่งตัวใดมาเว้ามาฝากมาตอนไปเบิ่งกันฟังพร้อมๆกัน
เอาก็ได้
อ่าวันนี้พระลุงส่งก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ได้ร่วมงานบุญกับลุงส่ง เอ่อโดยเฉพาะ เอฟ ซี ในกลุ่มในกลุ่มก็ดีท่านทุกก็ดีครับผมลุงส่งขอขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับลุงส่งวันนี้ขอให้บุญกุศลทุกท่านที่ทำวันนี้กลับย้อนกลับครอบครัวของท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดไปนะครับและมีตัวเลขมาฝากนะครับผม เอฟ ซี นะครับมีเลขพระใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใส่เบิ่งเลขไม่ค่ะเพราะว่าบ่ชัดเนาะค่ะในคลิปบ่ชัดปานใดเพราะเพิ่นใส่ปากกาเขียนจ้ะอันนี้เป็นเลขเนาะค่ะที่พระไม่ออกจากโบสถ์เขียนให้เขาว่าแม่นคักเด้อค่ะเป็นเลขพระไม่เขียนให้นี่ จ้ะ ลุงส่งเพิ่นเลยส่งมาให้เป็นคลิปเสียงแล้วก็ภาพนิ่ง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปพิจารณาเบิ่งค่ะสองตัวนี่ชัดเจนคือแปดสองจ้ะ สามตัวหนึ่งหกหก พี่น้องหนึ่งหกหกระวังหนึ่งเก้าเก้าไว้นำเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน อันนี้แค่เว้าให้ระวังซื่อๆจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับเลขพระไม่เขียนให้เนาะค่ะอันนี้เป็น ทางลายมือเพิ่นเลยค่ะลุงส่งได้เขียนมาให้จ้ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขของลุงส่งแล้วก็สิเขียนเลขพระใหม่ ให้ชัดๆก็นี่ค่ะก็สิได้เปรียบเทียบไปเบิ่งไป ไปเปรียบเทียบใส่สูตรหวยของลุงส่งเนาะเพราะว่าตัวเลขของลุงส่งงวดว่างหันเข้าไปที่สามหกตรงๆค่ะงวดนี้ก็เลยได้เลขพระใหม่มาก็สิมาย้ำตัวเลขของลุงส่ง ค่ะค่ะผู้ลางคนบ่เห็นค่ะก็ได้มาเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเอาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งสูตรหวยคำนวณงวดว่างหันไปพร้อมจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นตัวเลขของลุงส่งเด้อที่เขาสาวนาเคยได้ลงคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ได้ลงอีกก็เลยเอามาย้อนไฟฟังค่ะสิบหกเมษายนหกแปดวิ่งสี่กับหนึ่งบนล่างจ้ะ จับคู่ให้สี่สอง สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด เพิ่นให้เน้นๆสี่แปด สี่เก้า กับหนึ่งแปดเด้อค่ะ สามตัวหกสี่แปด หนึ่งสี่เก้าและหกหนึ่งแปดจ้ะ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้าเด้ออันนี้เบอร์โทรลุงส่งงวดว่างหันค่ะเดี๋ยวเสเบิ่งเปรียบเทียบเข้าไปที่สามหกตรงๆวิ่งกับเข้าไปที่หกจ้ะบอกเลยว่าสูตรหวยของเลขลุงส่งนี่สุดยอดสุดปังจ้ะยังบ่หลุดดอก เลขเพิ่นนี่จับคู่หลุดก็สิเข้าอ่าอ่าเลขวิ่งตลอดเลขวิ่งนี่ยังบ่หลุดเด้อค่ะวิ่งงวดนี้สี่กับหนึ่งค่ะ จัดหนักแต่สาบนามักสี่เด้อค่ะ สี่สองมักบอหนึ่งสี่มักบอลองจัดเบิ่ง หรือว่าสงสัยอยากสอบถามทางลุงส่งก็ตามเบอร์โทรจ้ะโทรหาเพิ่นได้เด้อค่ะทางลุงส่ง แต่ว่าเลขพระบวชใหม่จ้ะ นี่ ให้เปรียบเทียบเบิ่งกับเลขพระบวชใหม่จ้ะสาบนาเขียนผิดเพิ่นให้แปดสองเขียนสองแปด จ้ะ สองแปดกับหนึ่งหกหกสาบนาเลยให้กลับไว้หนึ่งเก้าเก้าด้วยจ้ะสำหรับเลขพระใหม่เด้อค่ะเพราะว่าที่เพิ่นเขียนให้มันบ่ชัดเจนไหมค่ะ ก็เลยเขียนให้ไม่ชัดเจนกว่าเก่าค่ะก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่าเลขพระใหม่นี่ ค่อนข้างแม่นจ้ะ เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบวชออกจากโบสถ์มาใหม่เพิ่นก็เขียนให้เลยค่ะ อาจจะมีโศกน้ำกันกับฟังให้จบเด้อค่ะคลิปเสียงที่ลุงส่งเพิ่นฝากขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะอ่าทำบุญ นำเพิ่น จ้ะ เอาคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆเด้อผู้ใดมีแนวทางอยากมาในช่องก็ ติดต่อทางสาวบ้านนามาได้ค่ะตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code เนาะค่ะ จ่อมือแล้วค่ะ สงกรานต์น่ะขับรถระมัดระวังเด้อค่ะจ่อมือแล้วมื้อนี้วันที่สิบแล้วค่ะ สิบ สิบนี่คนก็สิเยิ่มทยอยกลับแล้วค่ะสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ สิบสามนี่ก็ กลับมาเบิดแล้วค่ะมาเล่นสงกรานต์แล้วเนาะค่ะก็ระมัดระวังเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยคันง่วงก็จอดรถนอนก่อนเนาะค่ะ แต่ถึงด้านถึงบ้านปลอดภัยจ้ะเล่นสงกรานต์ก็เล่นให้สนุกเด้อค่ะระวังเด้อขับรถขับลาค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จ้ะก็ตามนี้ เอาแคปหน้าจอจ้า สูตรหวยคำนวณฟังหนึ่งแล้วก็เลขพระบวชใหม่ฟังหนึ่งเด้อค่ะ ฟังให้จบน้ำค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญน้ำสาบนาน้ำเด้อค่ะ ได้ไปร่วม เดินสายทำบุญเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่เก้า ทำบุญหลายวัดอยู่จ้ะอนุโมทนาสาธุเอาค่ะ เอาพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ คลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้าไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เอาสัญชาตญาณมัน
พร้อมกัน อืมกลางหมดเลย
สัญชาตญาณ
แต่ละเลือดนี่นะเรียบร้อย
กล้าเอาอยู่บ่กล้าเอา
บ่กล้าเอาแล้วมันเดี๋ยวจะไปซบ
เนาะย้านเพิ่นว่า
อืมก็อยู่สิไปซบให้
อืม
เขา
อืมมันแป้นผู้สาวติล่ะรึอิหยัง
แล้วทางคุณก็กลางเลยกลางเขาพูดเป็นไกลๆก็กลาง
อืม
อืม ในทางนี้มันคือกลางขีดค่ะ ไกลไกลนี่ มันคือกลางขีดไปเลย
อืมมันโชว์สาวแม่นอีหลีเห็นบ่
โซสาว เป็น
โชว์สาว
เป็นรอ